ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม คลิปนี้ก็อยู่กับลมอีกแล้วนะฮะ วันนี้นะครับผม ลมจะไปฉีดวัคซีนนะครับ เป็นเข็มแรกนะครับ วัคซีนที่ลมฉีดเป็นอ่าของบริษัทไฟเซอร์นะครับผม เป็นเข็มแรก ลมมีนัดที่อ่า Microsoft นะครับ ก็คือ Microsoft เขาเหมือนเป็นศูนย์ช่วยกระจายอ่าวัคซีนนะฮะเขาก็เลยเหมือนแบบเป็นมีให้แบบให้ให้คนทั่วไปสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะฮะ แล้วก็ไปฉีดที่อ่า Microsoft ตึก สามสิบสาม นะครับผมก็จะมีเจ้าหน้าที่แล้วก็พนักงานช่วยอยู่ที่ตึก สามสิบสาม นะฮะ ตอนนี้ลมเดินทางมาได้ใกล้จะถึงแล้วนะฮะ ก็ตื่นเต้นอยู่นะครับ เข็มแรก เดี๋ยวจะไปดูว่าเป็นยังไงนะครับ ลมไม่แน่ใจว่าเขาจะให้ถ่ายด้านในหรือเปล่า แต่เดี๋ยวลมจะพยายามเก็บบรรยากาศให้ได้มากที่สุดแล้วกันว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย โอเคนะครับ เดี๋ยวตามลมไปนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไป นี่ครับตึก สามสิบสาม นะครับผม วัคซีนก็จะมีพนักงานนี่นะครับ ตอนนี้ลมจอดรถเรียบร้อยนะฮะ เข้าลงมาลานจอดรถด้านล่างของตึกนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปด้านบนนะครับผม เพื่อที่จะไปฉีดวัคซีนนะครับ ก็คนเยอะมากนะฮะ คนเยอะมาก โอเค เดี๋ยวเราไปกันนะครับ เนี่ยเขาจะถามหาบาร์โค้ดรายละเอียดนะฮะ คือเราทุกอย่างเขาจะส่ง confirm มาอยู่ในมือถือของเรานะฮะ
Evergreen. So take the elevator, one floor, and take it right.
อือฮึ Thank you. โอเคเราขึ้นไปด้านบน Thank you. โอเคเรามาด้านบนนะครับผมอยู่ด้านขวา Hi. Yep. โอเคเราเข้ามาด้านในแล้วนะฮะ
And I can check your code for you. Perfect. You're good to just go straight down.
Thank you.
Just go right around them.
Thank you. โอเคนะไปตามจุดเรื่อยๆนะฮะ
How's it going? First or second?
Good, how are you? First one.
First one, yeah, right this way. Just make sure you keep that ready and they're gonna need it up.
Thank you. Thank you. โอเคเดี๋ยวมาด้านในนะฮะ Okay. First one.
นี่ครับ ตอนนี้ลมฉีดเรียบร้อยนะ เข็มแรกนะครับผม เดี๋ยวอีกอ่าสามอาทิตย์เข็มที่สองนะครับผม เราจองไว้เรียบร้อยนะฮะ เมื่อกี้เขาไม่ให้เราถ่าย เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ของพวกสาธารณสุขอะไรอยู่ด้านใน เขาไม่ให้เราถ่ายนะฮะ เนี่ยครับ ก็ตอนนี้ลมอยู่อ่านั่งรออีกห้องหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาจะให้รอประมาณ สิบห้า นาทีนะฮะ ว่าดูอาการว่าเป็นยังไงนะครับผม ก็คนเยอะมากนะครับ แต่เขาฉีดเร็วนะครับ คือคือเรามาถึงปุ๊บ เรายืนแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เขาฉีดให้เลยอะไรเงี้ย คือไม่ได้เป็นห้องหมอหรือว่าอะไรงี้นะครับ คือเป็นแบบคล้ายๆแบบเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์อะไรเงี้ย เป็นจุดๆหลายๆจุดห่างๆกัน แล้วก็เขาก็ฉีดให้เลยอะไรเงี้ยครับ ลมฉีดข้างซ้าย โอเคนะครับ ไม่มีอาการอะไรแค่แบบเหมือนแบบตุ๊บๆนิดๆนะแค่นั้นเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวลมนั่งรอต่อนะฮะนี่ครับพอฉีดเรียบร้อยนะฮะโอเคนะครับเขาให้รอ สิบห้า นาที ตอนนี้ครบ สิบห้า นาทีลมออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ใช้ได้ครับ ปกตินะครับผมนี่ก็คือบรรยากาศคร่าวๆนะครับผมที่ลมมาฉีดวัคซีนวันนี้นะครับ เข็มแรก ยังไงก็คลิปนี้ไปแล้ว ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ที่ไทยรู้สึกว่าโควิดจะหนักเหมือนแบบเชื้อติดเชื้อเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมใส่หน้ากากล้างมือให้สะอาดด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วย คลิปนี้ไปแล้วนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ